เดี๋ยวนี้เหรอ
อ้าว มีคนจะมาเก็บสตรอเบอรี่เหรอคะ
เสือไหม สุดไหม
แขนเสือเย้า
เสือยาว
แขนเสือเย้าครับแขนก่อน
อุ้ยไม่เอาตัวนี้นี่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 
มันมันหน่วยเล็กเด้อนหนู
มันกินได้อยู่บ่ล่ะ
นาริตาจะเก็บสตรอเบอรี่เหรอคะ
นี่ตามมานี่นี่นี่
สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องไป ของมากเพิ่นมาหอดเพิ่นให้เก็บได้อยู่ว่าซั่นคุณน่ะล่ะป้าดิหนูไหม่ลูก
นู่นไงลูกลูกใหญ่
เอาไปเก็บเอาลูกไปเก็บเอาลูกใหญ่ก็มีเด้อลูกลูกคือบ่มาหมองพี่ลูกมัน
ๆก็มีนู่น
พี่มาฟังนี่มันไม่เห็นหน่วยหนึ่งอยู่นี่เธอเธอเธอ
จังบ่แดดไป มองนี่มันแดดลูกมาทางพี่มา
โอ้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 
ไปทางนี้ลูกไปทางนี้ค่ะ
เอาคือถือคือแหจะตาแหม
มา
มันเล็กลูกใหญ่มีอยู่นั่น
เรียกลูกไป มาฝั่งนี้เร็ว
นั่นไง
นี่หน่วยหนึ่ง
มันอยู่ข้างในอ่ะมันปากเดินเข้าไปเลย
โอ้โห
เดินเข้าไปเลย นี่ไงตานี่นี่นี่
นี่ตาเก็บสตรอเบอรี่เหรอคะ
เดี๋ยวเอา ตัดนะเล็กจะตัดให้เดี๋ยวมาเลย
ฮะ
เย
หนูมาเก็บสตรอเบอรี่ค่ะเย
้
มาหันหน้ามาสิหันหน้ามาหาแม่สิ
่ เอาแชะแชะก่อน
ไหนคะ
แชะแชะเอาแชะแชะ
นี่ตาเหรอคะน้าตาเก็บเองเหรอคะ
โอ้ยสวยจังเลยเบิ้งมือหลานด้วยเธอโอเค
ว้าว
หันหน้ามาหานุชแชะแชะหน่อยแก้มบุบแก้มบุบยังไงแก้มบุบโอ้ยสวยมากนั่นหน่วยเออหลายหน่วยอยู่
หันหน้ามา
ไหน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 โอ้ย เสือแล้วเนาะตัดนะคะ
โอ้
ไหนไหนโชว์แม่หน่อยยกยกขึ้นสิ
ยกตะกร้าขึ้นเออ
โอเคหาโชว์หาหาแม่มาเอา one two three อ่ะโชว์ FC ก่อนเร็วๆ
ยกขึ้นยกขึ้นเร็วๆยกตะกร้าขึ้นดู
หันหน้ามาหาแม่เร็วๆหันหน้ามาหาแม่ก่อนเร็ว
สวยมาก
ยิ้มด้วยค่ะ
อุ้ยได้เยอะเลย เออเก็บสตรอเบอรี่
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
นี่ไงนี่ไงตานี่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 
วู้สวยมาก
โอ้โห
ตื่นเต้น
ไหนไหนไหน
สตรอเบอรี่ค่ะ น่ารักมาก
อย่าไปขายเหรอคะแม่ค้าขายกี่บาทคะ
ไหนไหนไหน
ห้าบาทสิบบาท
หมดเลยนู่นอ้วนน้อยนึงน่ะ แบบงามนั่นนี่มึงเธอเบิ่งมือฉันนั่น
ห้าบาทสิบบาทค่ะ ตามมานี่แล้วตานี่
ไปเบิ่งไปเบิ่งหน่อยนี่แบบงามเลย
เดินมาเร็วเดินมาเร็ว
เห็นไหมเห็นไหม
หยิบเลยหยิบเลย หยิบเลย หยิบเอา
หยิบเลยค่ะ
เดี๋ยวหยิบก่อนหยิบก่อนเดี๋ยวจะตัดให้อ่ะ
สวยยังเลย ยิ้มแชะ ให้หนูหน่อยยิ้มแชะหนึ่งสองสาม
โอ้ มันสุกแล้วเอาเก็บลง เอาหิมลงนี่เออ ไป
สวยมาก ไหนหาหน้ามาหานุชสิคะ
จ้าจ้าจ้า
นี่อีกหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่ง
ไหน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 อ่ะหยิบเอาแล้วเร็วอ่ะ
เออ
เอ้ยตัดให้หยิบเอาเสือโอ้เสือกันอะไรเอ้า
เสือเพิ่นเยา
หยิบเลยโอ้
นาริตาชอบอะไรนะคะ
เอา สตรอเบอรี่
ชอบสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ ไหนมาให้โชว์นุดิ ไหนไหนยกขึ้นค่ะ ยกขึ้นค่ะ
อู้นี่ไง นี่นี่นี่เอาลูกนี้เอาลูกนี้เอาลูกนี้มัน
เพิ่นมากินสตรอเบอรี่พี่น้อง
มันเน่าแล้ว
อันหน่วยอยู่นั่นเด้
ไปฟังไหมไปฟังไหมไปฟังไหมมาเร็ว
พี่หน่วยพี่อ้วนฟังนี่
มันแดดวะไปฟังไหมแล้วไปฟังไหม
พี่หน่วยนี่ก็มีนี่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 ในตาเข้าฝั่งนี้นี่นี่นี่เห็นไหมนี่
ฟังไหม
พอแล้วเหรอคะ
ฟังมาฝั่งนี้
พอแล้วเหรอ
ไปฝั่งนี้นะ
นี่ไว้นี่ละ
นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวหน่วยหนึ่ง
นี่แม่มี
ตก ตกอันนั้นแล้ว
มันเน่าปะ
พี่เยอะฟังนี่ยังไง
มันหกเนาะมาพี่ตามมาพี่เร็วตามมาแล้วโอ้โห
เก็บสตรอเบอรี่ค่ะ
มาดูเร็วมาดูเร็วนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เต็มเล
เต็มเลย
เต็มเลยหยิบเอาเลยนี่เบจะตัดให้
หยิบด้วยหยิบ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 
นี่ไงเห็นไหมนี่ไงนี่ไงเบจะตัดให้
หยิบได้ไหมคะ
สุดบ่เอาหน่วย
ค่าแขนเสือ หยิบดีๆนะคะ ระวังมือด้วยค่ะ โอเค
อู
อุ้ยสวยมาก
้ เก็บไปตะกร้าด้วยมันเน่าอ่ะ
มานับพอนับพอ
ตามมาแล้วเนี่ยโอ้ลูกนี่แบบงามเลย
นางงามเลย
แบบงามเลยนี่เร็วๆ
แบบงามเลยลูกเนี่ย
หยิบเลย
หยิบหยิบหยิบเอาจ้า หยิบแล้วมาโชว์นุชด้วยนะ ไหนไหนให้มาโชว์นุชหน่อยเร็วเธอข้าแขนเสือ
เจอไหม
สวย
พับแขนอีกเออขึ้นนึงโอเค
อันนี้เราไปเลยเลย
อ่ะ มาถือมา
มันแดดแล้วมันแดดแล้ว พอหรือยังคะ
นี่ไปอ่ะนี่ไป
โอ้ยอันนี้ลูกแบบนี้ได้แต่
นี่นี่มาลูกนี้นี่
โอ้โหนี่ไง
นี่แต่ดูนี่โอ
หยิบเลย
้
หยิบเลย
ขึ้นมาใหญ่แท้นี่
หยิบเลย
ไว้สวยมาก
ว้า ว แดดแล้ววันนี้กลับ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 มันแดด
ปะปะพอแล้วมันแดดจ้า
ไหน
เอาขึ้นตาดีเถอะวะ
โอ้โอ้เนี่ยเอาอ่ะ
เก็บสตรอเบอรี่ไปฝาก FC ไหมคะ
อุ้ยลูกเด็กแบบหน่อยเลย
โอเค ไปชั่ง ไปชั่งกันปะ
ไปดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ปะ
เมื่อไหร่หน่วยเด้อเธอ
บัวมันไม่มันลูก
เอองามอยู่หน่วยงามนี่ตัดเลย
กินได้อ่ะ
ว้าย
กินได้
อย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินยังกินไม่ได้
ไปล้างก่อน ไปล้างก่อนปะ
แป๊บนึงไปล้างก่อนต้องล้างก่อนค่ะ
ไปช่างปะไปช่างปะ
ไปไปชั่งไปชั่งก่อนปะ
ไปเราไปนั่งกินกัน
เอาไปโชว์แม่กับพ่อนะ
แล้ว
เอาไปโชว์แม่กับพ่อนะคะ โอเคเอาให้เล็กจับมือเร็วๆให้เล็กจับมือ ให้ให้เล็กจับให้โอเค
ไป
ดีตัว
โอ้ยงานดึงนะไหนไหนไหน
ดึงเลย
ดึงมาไหนมันหนักเอาจับนะปึ๊บ
บอก
อ่ะ มาใส่นี่
โอเคมา พอแล้วพอแล้วจ้า
มันเน่าแล้วนะ
มันเน่าแล้วค่ะ
ไป
มาถือมา ไปโชว์แม่เลยเร็วเอาไปโชว์แม่
ใส่นี่
ไปถือไปเลยค่ะมานุชช่วยมา ไป
สิ
ไปเดินเลยค่ะ เดินนำหน้าเลยค่ะ เดินนำหน้าเลยค่ะ เดินมาเลยค่ะ มันจะล้มค่ะมาฝั่งนี้ค่ะ เดี๋ยวมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้เดี๋ยวเพิ่ง เอารอดได้ปะ <laughs> เธอเอาดังแล้ว เอาก้าวไปอีกขานึงจ้ามุดลง โอเค เดี๋ยวรอนุชก่อนรอนุชก่อนมันจะล้ม บอสบอสบอสเอามาโซ่เลยพุ่น
ไหนคะลูกอุ้ยเก่งจังเลยค่ะปรบมือ
เก่งมาก
ไหนไหนแม่ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะอ่ะแม่ขอถ่ายรูปหน่อย
คืออากาศคือคือ
อ่ะอนุถือตะกร้าให้แม่ก่อนเร็วๆนาริตาดูนี่
เอา เนี่ยอ่ะเร็วเอาถือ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 
พอแล้ว เบิร์ดโควตาแล้วพอแล้ว
ไปไหนอ่ะถ่ายตรงนี้เหรอ
เอาไปชั่งน้ำหนักก่อนไป เอาไปชั่งเร็วๆเอาไปชั่ง
ไปช่างแล้วให้เขาล้างให้เราไปกินกันเร็ว
ไปชั่งแล้วก็ไปล้างแล้วก็กินได้ค่ะ
มาเที่ยว
เมียนเอาถือเอาค่ะ
มาเที่ยว เที่ยวเที่ยวแล้วเอาเสร็จแล้ว
ถือไหม ไปกินไอติมแล้วบ่
เอาไปกินเองวันนี้สตรอเบอรี่นะ
มี
เก็บได้ดีๆเก็บได้ดีๆดูให้พ่อดูสิดิ
ตำตำ ไปล้างก่อนไหมลูก
ไปช่างก่อน
ด้าล้างมาเอาถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปถ่ายรูปกับพ่อก่อนเร็ว
ถือก่อนนายตาถือรูปถ่าย
เดี๋ยวเอาไอติมมาให้อารอหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไอติม โอเค เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันเนาะ
มามามาเอาไอติม
นาริตาจังจะไปไหนต่อคะ
เออถอย
พอยังดี
ไม่ถอดค่ะ
ไปหาเจ้ากินได้ไหมน่ะ
ไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะคะ
นาริตาจัง
ถาม
สนุกไหมคะเก็บสตรอเบอรี่ใหญ่
สี่เรื่องอะไร
โอ้ย
เลย
หมดแล้วค่ะ
สตรอเบอรี่ได้เยอะไหมคะ เหรอ สนุกไหมคะ เออ เก่งจังเลย ขึ้นรถแล้วค่ะ
ชื่ออะไรนะ เยโร่
ก็มืดแต่ว่ากล้องข่อยแม่
แล้วเราก็จะไปต่อนะคะ อีกที่หนึ่งเด้อพี่น้องค่ะ
กล้องข่อยก็มืดแท้
เจ้าสาว
ไม่หย่อนเสียงหรือเปล่า
เจ้าสาวหิว
แม่
เจ้าสาวยืม
เอาใหม่ช้า
เจ้าบ่าวสองเจ้าบ่าวก็นั่งหน้ารถ ผู้หนึ่งขับรถ เออ
เชื่อพี่บาล
let's go.